จากอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุเล่าว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าอุมมะห์ของฉันได้รับห้าประการด้วยกันในเดือนรอมฎอนซึ่งอุมมะห์อื่นๆไม่เคยได้รับมาก่อนประการที่หนึ่งสำหรับอุมมะห์ของฉัน นั้นกลิ่นปากของผู้ถือศีลอดจะหอมหวานในทัศนะของอัลลอฮ์มากกว่ากลิ่นหอมของชะมดเชียง ประการที่สองปลาในทะเลจะวิงวอนขออภัยโทษให้กับพวกเขา จนกระทั่งพวกเขาได้ละศีลอดประการที่สามอัลลอฮ์พระผู้ทรงอานุภาพและเกรียงไกรยิ่งทรงจัดเตรียมและประดับประดาอุทยานอันพิเศษสุดในสวนสวรรค์ทุกวัน และตรัสกับมันว่าเวลาได้ใกล้เข้ามาแล้วที่บ่าวผู้มีคุณธรรมของข้าจะได้ละทิ้งความทุกข์ของโลกและเข้ามาหาข้า ประการที่สี่ชัยฏอนที่ดื้อดึงจะถูกล่ามโซ่เพื่อมิให้มันเข้าถึง เพื่อมิให้พวกมันเข้าไปถึงความชั่วร้ายเหล่านั้นซึ่งพวกมันเคยเข้าไปถึงในยามปกติของเดือนอื่นๆนอกจากเดือนรอมฎอนและประการที่ห้า ในคืนสุดท้ายของเดือนรอมฎอนพวกเขาจะได้รับการอภัยมีคนถามขึ้นว่าอู้ท่านรอซูล คืนแห่งการอภัยโทษนั้นเป็นคืนอันก็ใช่หรือไม่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตอบว่าไม่ใช่แต่นับเป็นสิทธิ์เพียงประการเดียวที่บ่าวผู้หนึ่งควรได้รับรางวัลตอบแทนของเขาที่ได้ทำหน้าที่รับใช้อย่างสมบูรณ์